สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมากิน
แซ่บๆด้วยกันนะคะ มีส้มตำกับผัดหมี่ค่ะ ฝีมือไม่ตกค่ะ ยังอร่อยเหมือนเดิม รสชาติส้มตำ
ช่วงนี้กักตัวค่ะ กินแต่ส้มตำค่ะ
ฮ้อนละ
มือแดด วันนี้แดดดีเนาะ ตากอะไรก็แห้ง เดี๋ยวก็ฝนตกตอนค่ำ
เขาเรียกผักอะไรนี่
โหระพา
พี่ตาเอามานะคะ
โหระพาจ้าโหระพาอีกแล้วแซ่บ
เก็บมา ผัดหมี่เส้นเล็กจ้ะ
ก็ต้องไปนั่งตรงนั้นเราจะเห็นหมดเลย
อุ้ยงานไม่มีทำค่ะช่วงนี้ กินกันอย่างเดียวจ้ะ
อร่อยมาก
สุดๆ ผัดหมี่อร่อย อันนี้มันตันเหรอ ทางน้ำก็อร่อยนะจ๊ะ น้ำ
น้ำส้มตำ
ส้มตำอืม
นัวจ้ะ ผักก็หอมดีนะจ๊ะ
เมื่อก่อนตอนเป็นคลีนได้กินบ่อย นางทำไปให้ทุกวัน
นางสวยเพราะส้มตำนะคะ
กินส้มตำแล้วสวยค่ะบอกเลยทุกคน
อีขวัญไม่มานะอีขวัญบอกแล้วก็ไม่มาเนาะไปเหลือแตกไปนายกินคำตามสวนสิ
ไม่ได้เผ็ดนะคะ ร้อนค่ะ <laughs> แดดส่อง
เมื่อวานนี้ต้มเส้น
วันนี้มีตลาดแล้วนะ วันนี้อะไรทานไหม
ไม่จำ
ตลาดนายยางเขาเปิดหรือยัง
ไม่จำ
เปิดมีตลาดเล็กๆ
เขาขายเกือบทุกวันนะขายแบบของสดตรงนั้นนิดเดียวนะ
สองล้านมีปลาสองล้าน
ที่ปลาตั้งแต่คนมาได้นะ
มาได้ เขาไป
มาได้บ้านเขาอยู่ตรงนั้น
เอาเหรอ หนูว่ามันน่าจะทะลุได้บ้างนะ
กินหลายคนแซ่บเด้อจ้ะเด้อ คำตาสวดจ้า หอมเนาะ
อากาศอบอ้าว เดือดแรง
เมื่อวานไม่ร้อนอ่ะ
ไม่เมื่อวานร้อนไหมตื่นสาย
เฮ้อแดดไม่ออกนะ
นอนหกโมงเช้าทุกวันดูหนังก่อน หนังเกาหลี
หนังเกาหลีด้วยเหรอ
อืมดูสามสี่เรื่องละ
ภาคไทยไหม
ภาคไทย พระเอกรอเว้ย ดูเนี่ย พระเอกรอทุกเรื่องเลย
ต้องรีบมากินเดี๋ยวคุณแม่จะกลับบ้าน
กลับไม่ได้จ้ะด่านยังไม่เปิด
การเปิดคุณแม่กลับเลยขึ้นเครื่องกลับเลย
คุณแม่เอารถกลับ ขากลับให้แฟนนั่งเครื่องกลับแม่บอก ผักมันหอมนะ โหระพามันหอมเลย
เผ็ด ร้อน